ตลาดนัดเบิร์ดบ้านโป่งนะครับ วันนี้เราจะไปดูว่าวันนี้มีคนเอาของมาเทขายอะไรบ้างหรือเปล่า
10 บาท 20 บาท
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ วันนี้เราอยู่ตลาดนัดเบิร์ดบ้านโป่งนะครับ วันนี้เราจะไปดูว่าวันนี้มีคนเอาของมาเทขายอะไรบ้างหรือเปล่า พวกกระเป๋าครับ
10 บาท 20 บาทจ้าเลือกเลยจ้า กองนี้10 บาทจ้า
อันนี้จะเป็นพวกกระเป๋านะครับ คึมๆอีกแล้วครับ
ยังไงก็ต้อง ผมเป็นสแกนแล้วกันอย่างนั้นแหละ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย เป็นนาฬิกางานแบรนด์นะครับ
เป็นหมายเลขบัญชี
อันนี้
เป็นกสิกร
โอเคฮะ อันนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดนะ
มาเลยมาเลยถูกๆเลย เอาอะไร ถูกๆงั้นเลย เอาอะไรดีพี่ นะเนี่ยเป่าลมเป่าลม 250อันนี้ก็เป่าลมแต่นี้มันเป่าได้ดูได้
อันนี้จะเป็นอันนั้นจะเป็นที่รับมีดครับ นี่เป็น หมวกขายของตลาดนัดนะครับ เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดมากเลย อันนี้ เพราะว่า มันคุมด้านหลังนะตรงช่วงหลังคอนะครับ มันวันนั้นนะฮะ นี่จะเป็นพวกอุปกรณ์ อันนี้น่าจะเป็นลำโพงครับ อันนั้นน่าจะเป็นลำโพง อันนี้แท้ อันนี้งานแท้ครับ แต่ว่าไม่รู้มันน่าจะเป็น power bank หรือเปล่า น่าจะเป็น power bank ครับ เสียบอันนี้อ๋อ มีหลายสีเลยอันเนี้ย อย่างนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้60 บาทครับ มีอยู่4 สีฮะ อันนี้จะเป็นไอ้พัดลมฮะ ลม power bank ลำโพง อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ มีใครรู้หรือเปล่า วันนี้ลมแรงครับวันนี้ลมแรง
พี่ดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินมาเนี่ย นี่อิวยังไม่เดินมาใช่ไหมเนี่ย
กันอยู่ไหน กำลังเก็บของ หน้ากากเชื่อมหน้ากากเชื่อม
ไอ้อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อะไรครับ อัน50 บาท ตามแก๊สใช้ได้เลย ไปกันครับ ครับขอบคุณมากเชียร์ ครับ
โอ้ของเทพื้นขายเยอะมากครับ อันนี้เป็นพวกสติกเกอร์ครับ วันนี้เราก็มาตามหาของญี่ปุ่นนะครับ ว่าเผื่อเราเจอสิ่งของที่ดีฮะ เราเจอการ์ดพวกแหวนการ์ดอะ
เนี่ยมีตรงนี้ที่หนึ่ง ตรงนี้กับตรงนู้น ตรงนี้กับตรงนู้น นี่ไงนี่ไงต่อไอ้ร้าน กลับไปบ้านมาไงเนี่ย
คิดว่าจะกลับไปเล่นไอ้พวกแวนการ์ดแบบนึง <laughs> โอ้ย จริงๆในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้เราจะไปดูบ้านมือสองครับบ้านดินมือสองนะ เพราะว่า เดินมาเก็บตกนิดหน่อยเพื่อเราเจอของที่ดีนะ ยังไม่เจอไอ้พวกลิงโจ๊กเกอร์เลย น่าจะปลดมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยการ์ดฟอยล์เนี่ยสภาพเย็นมากเลยอะ เราจะมากกว่า เล่นได้หรือเปล่าเนี่ย
20 บาท ทั้งหมด20ไปได้เลยนะใส่ถ่าน ใส่ไอ้ตัวนั่นน่ะ
ตัวไหนฮะ
เล่นได้เลย
ปกติขายอยู่50ตอนนี้ขาย20
กล่องมันเสียไงเปียกน้ำ ก็เลยมาใส่ถุง
ครับ